วินกูไม่ต้องเลื่อนอะไรใช่ไหมกูแช่กล้องนิ่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเวลา เออแช่กล้องนิ่งพี่
พี่มีแค่นั้นเลยพี่ที่พี่จะทำเท่าที่เห็น
พี่ก็นั่งดูกับผมแค่นั้นแหละ พี่จะได้ดูความบันเทิงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่จะเคยมีมา นี่คือระดับจักรวาลห้าดาวมาเวลดีซีแล้วก็ อ่าแคนตาลูปน้ำปั่น น้ำปั่นแคนตาลูป
เออเอ้ยคนคอมเมนต์ว่าพี่วินเพอร์เจอร์จังครับ
<laughs> ไม่โคตรไวเลย
คนคอมเมนต์นะ
ไม่ไม่ไม่ที่ที่พี่ควรตบมุกก็คือ มึงไปมาเวลแล้วมาน้ำปั่นได้ไง <laughs> ที่พี่ควรตบมุกอะโอเคทุกคนมาเรียงแถวกันก่อนนะครับ
ไม่ไม่ ไอ้นู่นไหนไอ้นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะ
อ่ะ
เอาขวาพี่อ่ะพี่เนี่ยเหรอ
<laughs> มามานั่งอะไรตรงนี้นี่ลุก อ้าว คนอย่างงี้ต้องโดน นี่ลงไป
ต้องยิงมันต้องยิงมัน
เฮ้ย <laughs> ไป ล่วงล่วงเฮ้ยแล้วมันล่วงขึ้นมาเลย
เร็วไหมเร็วไหมเร็วไหม ไอ้
ล่วงล่วงล่วงเฮ้ยมันพูดไม่ฟังเว้ยงั้นพี่เปิดคลิปเลยละกันอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับกิจกรรมที่เราจะมาทำร่วมกันกับแคนพี่ไอซ์แล้วก็แคนน้องแบ็กกิจกรรมนี้นะครับเราจะโยนระเบิดขึ้นฟ้าและให้ทุกคนอยู่บริเวณหลังคาโรงพยาบาลตัวนี้นะครับห้ามลงนะครับใครลงคือ
โอเคโอเคโอเค
สละสิทธิ์ไม่ได้เล่นกิจกรรมกับคนอื่นนะครับโอเคส่วนตรงนั้นนะครับเป็นพี่ไอซ์นะครับที่เป็นมุมกล้องให้กับเราอยู่คือเราจ้างยูทูบเบอร์หนึ่งล้าน sub มาเป็นตากล้องให้เรา
กี่บาทกี่บาทกี่บาท
<laughs> นะครับแล้วก็ จุดโยนระเบิดคือ ตรงกลางเลยดีไหมแบ็ค แต่แต่ถ้าตรงกลางอ่ะมันจะมันจะมาหลบตรงนี้เว้ยพี่กลัวมันจะไม่เด้งมาตรงเนี้ยโอเคปะเนี่ยตรงนี้ดีกว่า
ตรงกลางเลยพี่ อ๋อ พี่ก็ห้ามเข้ามาตรงนี้ดิ
แล้วก็แล้วก็โยนไปโซนข้างหน้าอย่างเงี้ยโซนข้างหน้าเนี่ยแบ็คข้างหน้าซ้ายขวาอะไรแบบเนี้ยเราจะโยนระเบิดนะครับเพิ่มขึ้นรอบละหนึ่งลูกนะครับอย่างเช่นรอบแรกเราจะโยนหนึ่งลูกอย่างเช่นรอบที่สองเราก็จะโยนเพิ่มเป็นสองลูกนะครับประมาณนี้ถ้าใครรอดเหลือคนสุดท้ายคนนั้นคือคนชนะแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับโอเคงั้นเตรียมพร้อม อ่ะลืมบอกไปว่าเราจะโยนแฟลชก่อนสองลูกนะ ทุกตาด้วยแต่แต่ไม่เพิ่มแฟลชแต่แค่ไม่เพิ่มแฟลชโอเคเนาะเปิดก่อนดีกว่าเปิดเปิดงานลูกหนึ่งก่อนดีกว่า
เป็นวงนะเป็นวงหรืออะไรพี่จะเป็นวงหรืออะไร น่าอยู่ตรงนี้แหละ
เอางี้
เปิดงานลูกนึงก่อน
ใช่เปิดไปแบ็ค เปิดงาน <laughs> กระจายแล้วกระจายแล้วกระจายไปแล้วตอนนี้คือผมไม่เห็นนะครับแบ็คแบ็คจะโยนขึ้นฟ้านะครับแบ็คจะโยนขึ้นฟ้านะครับคือคือผมจะเห็นคนเดียวนะครับแล้วผมก็จะไม่ตายนะครับอ่าไม่ตายแบ็คไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่
ต่อไปสองลูก
สองลูกนะ
อ่าโยนแฟลชก่อนสองลูกก่อน ไม่โยนแฟลชก่อนนะ
ไม่ไม่
อ่าโยนแฟลชเสือไปด้วยเออเฮ้ยมีตายหนึ่งมีตายหนึ่งมีตายสองเลยตายสองเลยยี่แค่ตายสอง
อ้าวตาย โอเค
เรียบร้อยอ่ามีคนตายสองนะตอนนี้เหลือใครบ้างนะครับต่อไปสามลูก
ไม่ได้สามแค่ขอแค่พอ
เป็นแฟลชก่อนนะครับแล้วก็ระเบิดนะครับมาดูกันว่าใครจะตายหลบหลบวิ่งลงแล้วเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแบ็ค ฝั่งซ้ายหมดเลย
<laughs> จะตาย
ขึ้นมาแบ็คขึ้นมาแบ็คเฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็ค แบ็คจะตายเหรอลูก
ไปไปนึงพี่ ไม่ไม่ตายพ่อพ่อพ่อเล่นพ่อ
<laughs> แบ็คจะตายแล้ว มึงโดนระเบิดเองนะนะกูให้โยนใส่เขาไอ้แบ็คคือกูโยน
วินมีคน
มันมัน
ใส่เขา
ตกคนนึงเนี่ยวิน
มันเด้งมาหาผมพี่
คนนี้ เขาทำอะไรอยู่
คนไหนอะ
ไปไปหาลุงตู่ได้แล้วไปไปหาลุงตู่ไป
เขาถ่ายกล้องอยู่ถ่าย <laughs>
โอเคงั้นตอนนี้ อย่างที่เห็นนะครับเหลือประมาณนี้นะครับ
ห้าลูกนะ
รอบต่อไป รอบที่ห้านะครับ
บอกเริ่มแล้วก็เริ่ม
รอบนี้นะครับห้าลูกนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว วิ่งด้วยแบ็ควิ่งด้วยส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 วยวิ่งกลับมาวิ่งกลับวิ่งกลับไปกลับมาเฮ้ยมีตายหนึ่งมีตายหนึ่งโอเคมีตายหนึ่ง
อ่ะโอเคพี่
โอเคเฮ้ยยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะระวังนะระวังนะรอบที่หกนะครับตอนนี้คนเหลือหนึ่งสองสาม
ห้าแล้วพี่ โอเค
สี่อ่ะสี่คนนะครับสี่คน ตอนนี้สี่คนอ่ะมีห้ามีห้าแอบอยู่หลังยางแอบอยู่หลังยางมีคนนะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวรอบที่หกหกลูกนะครับแฟดสองลูกเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม โยน ไปแล้วไปแล้วแฟดมาแล้วแฟดมาก่อนแฟดมาก่อนแฟดมาแฟดมาอีกลูก โอเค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 เฮ้ยไอ้แบ็ค
มันแบตตัวเองอะพี่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้สามลูกแล้วสามลูกแล้ว
มึงตายนะเนี่ยมึงตายนะเนี่ยสามลูก สี่นะครับตัวนี้ลูกที่สี่อีกสองแบ็คแบ็ควิ่งกระจายหน่อยแบ็ค เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ่ะตายพี่
วิ่งมาวิ่งมา
โอเคพี่หมดแล้ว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 
ไม่นะ โอเครอบที่หกนะครับมีคนตายหนึ่งเดี๋ยวรอบที่หกมีคนตายหนึ่งอ่าถือว่ามีคนตายอยู่ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับตอนนี้เหลืออยู่สี่คนมาดูกันว่าใครจะเหลือคนสุดท้าย
อ่ะ
เอาละ รอบที่เจ็ดเจ็ดลูกนะครับรอบนี้ แบ่งมีมีสักสองมีมีระเบิดสองลูกว่าแบ่งพี่มาโยนช่วยก็ได้
มีลูกเดียวพี่
ลูกเดียวอ่ะเอาเอาแฟดมาเอาแฟดมาไม่ไม่ไม่รอบรอบนี้พี่พี่เอาพี่พี่โยนเองดีกว่าพี่ขอโยนดีกว่าบะเองโยนแฟดพี่โยนระเบิดอ่ะบะ
พี่นำก่อนแล้วกัน โอเค โอเคโอเค
โอเค นะครับรอบนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเป็นคนโยนบ้างนะครับไอ้แบ็คมันโยนโดนแต่ตัวเองไง ไอ้แบ็คมันโยนโดนแต่ตัวเอง
เฮ้ยไม่ผมโดนแฟดไง
อ่ะ ถ้างั้น รอบที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม โยนแบ็ค
โดนได้ได้พี่
เออ กี่ลูกวะเนี่ยเฮ้ยได้แบ็คแบ็คไม่ได้
เอาวิน เฮ้ยมึงตายอ่ะ เฮ้ย
บ้าแต่เขารอบแรกกูไปเลยไอ้แบ็คมันโยนโดนแต่ตัวเองไง
สองลูกเลยนะ
เฮ้ยมุกปะเนี่ยเฮ้ยมุกปะเนี่ยมุกฮาเลยคนดูฮาแล้วเนี่ย
เฮ้ยฮาฮาฮาเอาฮาเอาฮาใช่ใช่เอาฮาฮา
เฮ้ยมุกพี่เนี่ย เนี่ยคนคน
อ๋อฮาฮาโอ
ผม
คนดูพิมพ์
เค
ทำเพื่อคนดูผมทำเพื่อคนดูกันได้แบ็คต่อแล้วกันนะครับแบ็คกูอายเขาชิบหายเลย
ห้าห้าเต็มเลย
ศพกูมียาแบ็คศพกูมียาศพกูมียาไปปั๊บไปปั๊มยาดิไอ้กันรอบที่แปดนะแปดลูกโยนโยนจากล่างมาบนก็ได้แบ็คจะได้
<laughs>
safe หน่อย
โอเคโอเคพี่โอเค
โยนจากล่างมาบนก็ได้ งั้น หนึ่ง สอง สามเพิ่มแฟดด้วยแบ็คเพิ่มแฟดสักสี่ลูก เพิ่มแฟดด้วยใช่ โอเค แปดลูกแปดลูกแปดลูกเฮ้ยมีคนโดนแล้วมีคนโดนแล้ว
สี่ ห้า อ้าว หก เจ็ดแปดลูกวะ
ไอ้แบ็คแบ็คโดนตัวเองแบ็คโดนโดนตัวเองมึง
<laughs>
เข้าไปเข้าไป ถ้าโยนหัวตัวเองมันมันมันจะไม่ถึงเขา โอเคกี่ลูกแล้วนะกี่ลูกแล้วหมดแล้วยัง
คนละพี่ คนละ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 
อุ้ย
อุ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บเยอะเลยมีคนเจ็บเลยเยอะมีคนตายนะครับมีคนตายคนหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีมีคนเจ็บมีคนเจ็บ
เออเออศพกูนี่หว่า <laughs> กูนึกว่าศพคนอื่น
<laughs> ตอบไกลนะอุ้ยวงวงเร็ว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 คนโยนจะตายคนโยนจะตาย
<laughs> เย็ดเก อ้าววงมาแล้ว โยนเลย ไม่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 ต้องโยนไม่ต้องโยน <laughs> โอเคโอเคลูกสุดท้ายก็ได้ปะ มาดูกันว่าใครจะรอดวงสุดท้ายดีกว่ามาดูกันว่าใครจะเหลือรอดดีกว่าอะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละโอเคคนได้คนจะได้ดีกว่าเพราะว่าวงมันมานะครับงั้นงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อ่า ตากล้องอาจจะตายก็ได้
อ่าไปคนแรกแล้วคนนี้
เฮ้ยล้มหนึ่ง
อ่า
ล้มหนึ่ง
พี่ไอพี่ไอกูจะไปไหมเนี่ยอ่าตายดิ
ล้มสอง
เรียบร้อยงั้นก็เหลือคนนี้ครับคนสุดท้ายเสื้อดำนะครับ
เอ้า ล้มสาม เลยออม
<laughs>
ไม่นะไม่แบ็คไม่แบ็คคือเกมนี้เหลือคนเสื้อดำเพราะว่าล้มก่อนก็ก็เท่ากับตายแล้วเข้าใจปะ
อ๋อโอเคพี่
เออใช่เพราะว่าเรามาเดี่ยว ไอออมมันมีสิทธิพิเศษคือมาตีเดียวกับพี่ไอเผื่อพี่ไอล้มโดนลูกหลงอะไรแบบเนี้ยใช่
อ๋อใช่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 
เออมึงอะไรของมึงวะเนี่ยเปิดไปก่อนไหมสักลูกไหม
จุบไม่ทันเนอะ
อ่ะเปิดงานเปิดงานไปก่อน
เฮ้ยใจเย็นพี่
<laughs> เย็นเค อย่างเท่เลย <laughs> เฮ้ยเปิดงานกูได้เหรอเออดีดีแบ็คแบ็คโอเคโอเค
<laughs> ทำดีโอเคพี่อ่ะ
ก็เปิดงานไปแล้วนะครับสองลูกกับรอบที่สองนะครับงั้น ตอนนี้ทุกคนหาที่ประจำไว้ก่อนดีกว่านะ อ่ะโยนครั้งที่หนึ่งครับ เตรียมพร้อมนะ
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม เอ้ยโยนสองไปเลยแบ็ค
แต่
อืม
บ้าพี่ลูกเดียวพอ
โดนแบ็คโดนไอ้แบ็
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ย
คโดน
ตายเฉย
พี่
เฮ้ยตายเฉย ตายเฉย
อุ้ย
เฮ้ย
ตายพี่
มีตายสอง รอบแรกนี่มันต้องมันต้องขนาดไหนวะถึงตายเนี่ย
ตายสอง
รอบแรกก็เข้มแล้ว
มันมันมันเดินไปยังไงมันไปมันไปตายระเบิดสองลูกเนี่ยฮะอ่ะถ้างั้น
<laughs>
รอบที่สองนะครับสองลูก หนึ่ง สอง สามสองลูก แถม แถมมีแถม มีแถม โอเค
ทำไมลูกแถมมันเกินไปอ่ะ
เหมือนจะตายคนหนึ่งนะเหมือนจะตายคนหนึ่งอยู่เฮ้ย
ตาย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 
สัมภาษณ์คนที่อยู่ตรงนี้หน่อย แอบมาทำอะไรเนี่ยกันดีตรงนี้สองสาวเนี่ยฮะ <laughs> มาอยู่หลังยางเฉยเลย
<laughs>
<laughs> โอเค งานรอบที่สาม สามลูกนะครับ หนึ่ง สอง สามโยน แบ็กโยนเสร็จโดดลงไปเลย เดี๋ยวจะโดนตัวเอง
โอเคพี่โอเคโอเค
อ่ะพี่แถมให้แล้วกันหนึ่งลูก
<laughs> เฮ้ยพี่เจ็บหนักมากเจ็บหนักมากทุกคนเลย
เฮ้ยมีคนโดดมาที่กู
ทุกคนเลยเหรอทุกคนเลยเหรอเฮ้ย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 
วินมีคนโดดมาที่กู
เฮ้ยเป็นคนโดดไปอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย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  สละสิทธิ์นะครับสละสิทธิ์นะครับสละสิทธิ์นะครับ อยู่ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่างเลยหรือไม่หรือไม่ก็ไปอยู่กับพี่ไอ้ดูดูคนอื่นก็ได้แล้วแต่ อ่ะ
มานี่มานี่มานี่ใครตกแล้วมานี่ใครตกแล้วมานี่
อ้าวมีคนอยู่
ต่อไปนะครับ รอบที่สี่ สี่ลูกนะครับ
สวัสดีครับ
งั้นหนึ่ง สอง สามโยน เอามาอยู่อะไรกับพี่ไปดิ <laughs> แบ็คแบ็คแบ็คบอกให้โดดชิบหายแล้ว
ผมโดดไม่ทันพี่พี่
อุ้ยเกือบตายตาย
<laughs>
<laughs> กูยิ่งโยนระเบิดโง่อยู่เนาะมึงก็
อีกลูกเดียวพี่อีกลูกนึงพี่อีกลูกนึงอีกลูกพี่ อีกลูกนึงพี่
กูยิ่งโยนระเบิดโง่อยู่เนาะ
<laughs> อีกลูกนึง
ไอเวนเอ้ยชิบหายแล้ว
ผมก็ผมจะกระโดดไปมันกระโดดไม่ทัน
งั้นเดี๋ยว <laughs> เฮียกูไม่กล้าโยน <laughs> เดี๋ยวกูเอาหาเนี่ยงั้นรอบที่ห้า โอ้เขาเอายามาให้กูโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับถ้างั้นนะครับ พี่เป็นคนโยนเอง รอบที่ห้า
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่นะ
ไปพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วไง ไอ้แบ็คมึงโดดไม่ทัน
กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว
พี่เลยผมไม่เหมือนพี่เลยเดี๋ยวไม่ไป
กูว่าแล้ว
กูหารอบที่สองซะแล้ว
โอ้ย
เอาคนที่เหลือตอนนี้ไปเนาะ
เอาคนที่เหลือตาดีคนที่เหลือตาดีนะคนที่รอดตาดีนะ
เหลืออะไร นับดิหกคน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 นะ
ดีนะที่เห็นนะที่เห็นนะคนอื่นเดี๋ยวพี่ดูอ่ะกระต่ายกระต่ายกระต่ายดูให้พี่หน่อยกระต่ายหัวกระต่ายดูให้พี่หน่อยมีใครบ้างเดี๋ยวพี่จะดู อ่ามีชุดน้ำเงินมีชุดซอมบี้มีชุดดำมีชุดขาวมีชุดเรืองแสงน้ำเงินโอเคประมาณนี้
ใส่ชุดดำ
รอบถัดไป <laughs> รอบถัดไปมาเริ่มกันแค่นี้โอเคงั้นงั้นต่อรอบที่หกนะครับ
ไปแข่งว่าแบบใครถึงสลิงก่อนอ่ะ
กูว่าต้องมีคนกูมีคนนินทากูแน่ๆเลยโอ้พี่วินโยนระเบิดยังงง <laughs> กูว่าต้องมีแน่ๆ
ผมนั่นหนึ่งในนั้นอ่ะ
กูว่ากูว่ากูก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันอะ
ผมหนึ่งในนั้น <laughs> นินทาตัวเอง
<laughs> ไม่นะชายคนนี้เขาเก่งการโยนระเบิดตามจำนวนไลค์ <laughs> เขาจะเก่งการโยนระเบิดตามจำนวนไลค์
วัน <laughs> one shot one kill
เย็ดเค คนไม่เกี่ยวข้องนะครับคนไม่เกี่ยวข้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะ
ก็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 
ตอนนี้คนที่เหลือตามเมื่อกี้นะครับอย่าเนียนนะอย่าเนียนนะเดี๋ยวดูก่อนนะ
หกคนนะหกคนนะหกคนนะ
หกคนนะหกคนนะอ่ะลงไปลงไปผ้าโพกนี่เอาลงไปพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว อย่าเอายาไม่กูมือเหมือนประชดกูอ่ะเอายามาดิ เฮ้ยมันเอายาไม่กูอ่ะ
<laughs> เอ้าใครนักหนาเนี่ย
หกคน ไอ้นี่มึงเอายาให้กูอีกปะเนี่ย ไม่นะ <laughs> ลุมให้ยากูแล้วไอ้พวกเวน <laughs> ตอนนี้เราแก้ปัญหาแล้วในการโยนระเบิดไม่ให้โดนตัวเองเนี่ยเราแก้ปัญหาให้คนโยนนะครับไปอยู่ข้างล่างแล้ว งั้นต่อจากเมื่อกี้รอบนี้เป็นรอบที่หกนะงั้นหกลูกพร้อมไหม
พร้อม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 
อ่าหนึ่ง สอง สาม นี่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 พวกไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นอ่ะเรียบร้อยหนึ่ง
อี
เรียบร้อยหนึ่ง
กูเรียบร้อยบอกแล้วไม่รอดจะอยู่ตรงไหนก็ไม่รอด
เฮ้ยมึงปายังไงให้ดูเกือบโดนตัวเองนะแบงค์ฮะ
พี่
อยู่
มึงปาข้างล่างมึงยังเกือบ
ยิงพี่อย่า
ไอ้แบงค์มึงอยู่ข้าง
โดนอ่ะ
พูดสิพี่
ล่างนะเว้ย ไอ้แบงค์มึงอยู่ข้างล่างนะเว้ย
อย่าพูดสิพี่ไม่ดีไม่ดี
เอางี้ เดี๋ยวรอบที่เจ็ดครับ แปดลูกหนึ่ง สอง สามโยน มาแล้วมาแล้วมาฝั่งกูหมดเลยแบ็ค
แบ็คมุมนั้นแหละแบ็คมุมนั้นแหละแบ็คมุมนั้นแหละแบ็คมุมมุมนั้นแหละแบ็ค
ตรงนั้นแหละแบ็คตรงนั้นแหละแบ็คตรงนั้นแหละ
โอเคพี่เขาแล้วเขาแล้วพี่เขาแล้ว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 
ไม่โดนป่ะไม่โดนป่ะ ไม่โดนป่ะอ่ะ แบ็ค ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพี่จะลงไปโยนเองพี่เปลี่ยนฝั่งแล้วตอนนี้พี่เปลี่ยนฝั่งแล้วไม่แบ็คแบ็คโยนคนละฝั่งเลยโยนคนละฝั่งเลยแบ็คมึงเห็น
โอเค โอเคพี่
เอาพี่มันมี
กูไหมเนี่ย
เออ
คนล่วง
อ้าว
อ้าวมีคนร่วงเหรอ
ไหนอ่ะ
ไอชุดชุดซอมบี้ที่เขาแจกอะ
อ้าวเรียบร้อยสรุปตอนนี้เหลือหนึ่งสองสาม
ผู้หญิงอะ
สี่คนนะครับกับระเบิดเก้าลูกแล้วเนาะรอบที่เก้าปะ
กันระเบิด เก้าเก้าพี่เก้าเก้า
โอเครอบนี้รอบที่เก้านะครับงั้นเก้าลูก
โอ้เก้าลูก
หนึ่ง สองคนละพี่พี่เอาสี่เองเอาห้าแล้วกัน
โอเคโอเค
งั้นกูเอาหนึ่งลูกดีกว่าว่ะโดนตัวเองอีกแล้วนี่
<laughs>
มึงมึงเอาไปแปดแล้วกันกูเอาหนึ่งลูกไม่ไม่เอาเยอะเองห้าพี่สี่จบ
เฮ้ย
โอเคโอเค
หนึ่ง
มาตามนั้น
สอง สาม อุ้ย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  ไอ้เย็นเค มึงเอาอีกแล้วหรือมึงเอาอีกแล้วหรือ
วินดาวเหรอ
<laughs> ข้างล่างยังดาวอ่ะ <laughs> พี่โยนกี่ลูกแล้ว
เฮ้ย
โอ้
พี่เกี่ยว
ยคนดูอย่าด่ากูยับ เอายาไว้กูอีก เอายาไว้กูอีกไอ้นี่เดี๋ยวเอายาไว้กูอีกเฮ้ยดีจริงๆเหลือสามคนแล้วเนาะงั้นตายคนหนึ่ง
เออ ถึงมาเหลือสามคนเหลือสามคน
ไอ้แม็กมึงเป็นคนโยนเถอะกูไม่ไหวแล้วกูอายเขาหมดแล้วดิไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงไปโยนเถอะ
<laughs>
งั้นรอบนี้ละสิบลูกนะครับรอบนี้สิบลูกแบ็คจัดการ
โอเคพี่พี่พูดพี่แค่พูด
แบ็คโยนดีๆแบ็คโยนดีๆอย่าประมาท
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วลงไปได้แล้วกัน
เดี๋ยววะ วะ
ห้าหกเจ็ด แปด
แบ็คฝั่งนั้นไม่มีแบ็คฝั่งนั้นไม่มี
เก้าอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ฝั่งนั้นไม่มีแล้วแบ็คฝั่งนั้นไม่มี
เออ สวยเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายสักคนเลยเออรอบต่อไป
ไม่ตายว่ะ เฮ้ย
เอาอย่างนี้
ข้างบนไหมข้างบนไหม
ตอนนี้ก็ยังเหลือสามคนนะงั้นรอบถัดไปอย่างนี้ดีกว่า เพิ่มเป็นสิบสองดีกว่าสิบสองลูกดีกว่ามาหนึ่ง
มีคนจะตายไหม
สอง สาม แบ็คแบ็คแบ็คหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเฮ้ยพี่ตายดื้อ
ตายหนึ่ง
อุ้ย
ตายดื้อ เจ็ด แปด เก้า สิบ
มีแบ็คมีแบ็คฝั่งนั้นเออนั่นแหละแบ็คฝั่งนั้นแหละแบ็ค
สิบเอ็ด สิบสองเอ้ยตายหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือ
เฮ้ย
เอ้ยได้แล้วโอ
คนเดียว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เคโอเค
ดีดีคนนี้คนนี้คนนี้ชนะแล้วชนะแล้วงั้นสรุปคนนี้ชนะนะครับตาหน้ารอบที่สามหนึ่งพันบาทไป
พี่วินพี่วินพี่วินเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยดิพี่
เฮ้ยไปกลุ่มเลยไปกลุ่มเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
มันเอากูก่อนไอ้แบ็คไอ้แบ็คมันเอากูก่อน
เป็นกลุ่มเลยพี่ สลายม็อบอ่ะพี่ตาย
เปลี่ยนเกตายซะกัน
โอเคโอเค
นะ
อ่ะรอบที่สามนะครับไปต่อกันเลยเอาเงี้ย
โอเค
แผนแผนเราคือไอ้ไอ้รอบที่สามที่ผมพูดพูดถึงเนี้ยว่า เอิมจะให้รางวัลหนึ่งพันใช่ป่ะแผนเราก็คือจะรอบที่สามเนี่ยเราจะโยนระเบิดทั้งสามคนเลยพี่ทั้งพี่ทั้งผมใช่
รัว
โยนเลยรัวๆเลยให้ตายทั้งหมด
ๆถ้าเขาตกไปก็ยังไงก็แพ้อะยังไงเขาตกก็แพ้อะเขาอยู่เขาก็ตายอ่ะ
ยังไงเขาก็ไม่รอด ใช่ถ้าถ้าลงข้างล่างก็ตัดสิทธิ์อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่รอด
อืม
เออใช่ผมผมจะมาฟัง feedback เขาเดี๋ยวผมจะบอกเขาให้เปิดไมค์อ่ะ ทุกคน แม่งด่ากูเละแน่
<laughs>
โอเคงั้นรอบที่สามเอาอย่างงี้นะถ้างั้นรอบนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทใครเหลือรอดคนสุดท้าย ได้รับไปเลย ไปไกลดิไปไกล
พี่ชายเลยผมเหลือ
ไปไกลดิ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  <laughs> ล่องล่องล่องโดนชกล่องทุกคนเปิดไมค์แต่แต่อย่าเพิ่งพูดนะอย่าเพิ่งพูดนะเงียบๆไปนะเงียบๆไปนะ
ครับ โอ้โหพัดลม
โอ้ยเย็นเคเย็นเค
สะท้อนด้วย
เย็นเค
ด้วย
ใครเปิดใครใครเสียงสะท้อนรู้ตัวปิดใครคิดว่าไมค์ตัวเองดีแล้วใช้ดิสบ่อยๆไม่มีใครด่าเปิดแบ๊ะแบ๊ะไปไปอีกมุมนึงไปไปอีกมุมนึงไป ไปเป็นมุมมันมันจะได้ไปดูตัวเองไปไปอยู่เป็นมุมไปไป
ตรงนี้เอ้ยถอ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 ย
ไม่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  พี่ไออยู่ตรงนั้นอยู่มึงมาอีกฝั่งหนึ่งดิแบ๊กเอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค เออโอเคถอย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 
น้องชาย เอ๊งั้นนะครับ หนึ่ง สอง อะไรบดิเฮ้ย สาม
ไอ้สัตว์เอ้ย หมดเลยอ่ะเอ้ยมีคนโดดมีคนโดด
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผม
หารสองหารสอง
ไม่เสื้อขาวโดดครับเสื้อขาวโดด
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครชนะครับ ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครชนะครับเสื้อขาวโดดครับ
ก็ตั้งใจไว้แบบนี้อยู่แล้ว
ไม่มีใครเหลือนะครับ
เออน้องคิดว่าวินมันจะแจกแบบพันบาทเลยนะ
เอา
พันบา
คิดว่าคนจริงว่า
เออ
โอ้ย
ท
วินมันจะแจกเหรอ
ผ่านผ่านไม่ได้เลยว่ะอะไรวะมันทำยากขนาดนั้นเหรอ
ได้ได้เอาพี่พิดได้เหรอ้
โอ ย กูได้ว่ะคนเดียวเลยว่ะแบ็ค
เฮ้ย
เย็นเคได้คนเดียวโอ้ยตาย
เมื่อกี้ผมตาย
เฮ้ยวิน
สิ
ใครก็ไม่รู้พี่
เหลือกูกับมึงเหรอวิน ตาย
ไม่พี่ไม่ งั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้ว <laughs> สนุกจริงๆแกล้งคนเดียว